ดูโจทย์ข้อนี้นะครับเขาบอกว่าแรง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง กระทำบนโครงยึดดังรูป เอฟ หนึ่ง อยู่บน A เนาะ เอฟ สอง อยู่ที่ B จงหาแรง จริงๆ อันนี้ก็คือถ้าไปดูในหนังสือเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ แต่ว่าพอดีผมให้คุณได้ลองฝึกโจทย์ก่อนนะครับผม อันนั้นถ้าเป็นในหนังสือเนี่ยเขาให้หาอีกอีกแตกแรงเนี่ยเขาอยู่บนแกน y ไอ้แกน b แต่ว่าผมให้หาอยู่บนแนวแกนละกันนะครับ เอาง่ายๆนะครับ ก็แตกแรงเขียน x y นะครับผมปึ๊บปึ๊บถ้าอยู่ตรงนี้ก็จะออกมาเป็น หนึ่งร้อย เอฟ หนึ่ง แล้ว หนึ่งร้อย cos สามสิบ อันนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อย sin สามสิบ นะครับ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็จะเป็น แปดสิบ cos ยี่สิบ อันนี้ก็จะเป็น แปดสิบ sin ยี่สิบ เนาะ ก็เขียนนะครับ ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ ได้เท่าไหร่เนี่ย ดูก่อนนะ หนึ่งร้อย cos สามสิบ บวก แปดสิบ cos ยี่สิบ ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งหกหนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดแปด นิวตัน ซิกมา เอฟ วาย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ ขึ้นบน หนึ่งร้อย sin สามสิบ ลงล่างลบ แปดสิบ sin ยี่สิบ ได้เท่าไหร่อะครับ ยี่สิบสองจุดหกสามแปด นิวตัน โอ้ ง่าย หา F ลัพธ์ เอฟ อาร์ เท่ากับรากที่สองของ x กำลังสองนะ หนึ่งหกหนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดแปดกำลังสองบวกกับ ยี่สิบสองจุดหกสามแปด ยกกำลังสองได้เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งหกสามจุดสามห้าสี่ นิวตัน แล้วก็เซตาล่ะ ก็ arctan ไงฮะ arctan ของ y ลบส่วน x ยี่สิบสองจุดหกสามแปด ส่วนด้วย หนึ่งหกสามจุดหกห้าสี่ ได้เท่าไหร่เอ่ย เจ็ดจุดเก้าหก องศา อืม เป็นไง ง่ายมาก